ไอเดียของขวัญวาเลนไทน์เก๋ๆมอบให้คนรักในวันแห่งความรัก วาเลนไทน์นอกจากจะเป็นเทศกาลแห่งความรักแล้ว ยังแอบเป็นเทศกาลให้การเปย์การให้ของขวัญสำหรับคู่รักหนุ่มสาวที่กำลังมีความหวานชื่นรื่นรมอีกด้วยนะไม่ว่าสาวสาวหรือหนุ่มๆก็เรียกได้ว่าตั้งหน้าตั้งตาคอยของขวัญดีๆจากคนรักของตัวเองที่ได้แล้วทำให้หัวใจพองโตกันตลอดวันเลยจริงๆวันนี้สนุกแคมพิวเราก็ได้รวบรวมเครื่องหมายคำพูดของขวัญวาเลนไทน์เครื่องหมายคำพูดเก๋ๆที่เหมาะกับการมอบให้คนรักในเทศกาลแห่งความรักนี้กันสักหน่อยจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยไอเดียของขวัญวาเลนไทน์เก๋ๆมอบให้คนรักในวันแห่งความรัก หนึ่งจุดช็อกโกแลตและช่อดอกไม้ช็อกโกแลตและช่อดอกไม้เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรการมอบช็อกโกแลตให้กับคนสำคัญจึงเรียกว่าเป็นเรื่องปกติที่ใครเขาก็ทำกันในวันนี้แต่ถ้าอยากพิเศษขึ้นมาอีกสักหน่อยลองฝีมือด้วยการทำช็อกโกแลตทำเองแล้วให้คนที่เราชอบดูสินอกจากจะให้ความรู้สึกที่ดีแล้วเรายังรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำด้วยนะสองจุดเงินแน่นอนแหละว่าเงินใครได้ก็ต้องอมยิ้มกันแก้มปริแต่จะให้แบบยื่นเงินให้กันโต้งโต้งมันก็จะดูไม่เก๋ไก๋ลองทำช่อดอกไม้ที่ทำจากแบงค์ดูสิบอกได้เลยว่าดูเลิศและทำให้แฟนของคุณต้องยิ้มไม่หุบถ่ายรูปลงโซเชียลรัวๆแน่นอน สามจุดขนมเค้กขนมเค้กก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นิยมมอบให้กันในโอกาสวันดีๆต่างๆและแน่นอนว่าวาเลนไทน์ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันพิเศษลองเพิ่มความพิเศษอีกนิดด้วยการโชว์ฝีมือทำเค้กด้วยตัวเองดูสิรับรองว่าจะสร้างความประทับใจและได้ใจคนที่เรามอบให้ได้อย่างแน่นอน สี่จุดเครื่องสำอางสกินแคร์สาวๆทุกคนย่อมมีแบรนด์โปรดในดวงใจดังนั้นหนุ่มๆก็ควรที่จะแอบสังเกตหน่อยว่าคนรักของเราชื่นชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษแล้วก็แอบเซอร์ไพรส์ซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์แบรนด์โปรดของเธอให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ซะเลยบอกเลยว่าได้ใจเธอเต็มๆแน่นอน ห้าจุดน้ำหอมสำหรับน้ำหอมสามารถเลือกให้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยทีเดียวแน่นอนว่าข้อดีของการซื้อน้ำหอมให้กับคนรักของเรานั้นจะสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับเขาหรือเธอได้อย่างมากๆและโบนัสก็คือเราสามารถเลือกกลิ่นที่เราชอบให้กับคนรักของเราได้ด้วยพอเขาหรือเธอใช้น้ำหอมที่เราเลือกให้เราก็จะรู้สึกดีกับกลิ่นที่เราเลือกอีกด้วย หกจุดเกมหนุ่มๆหลายคนชอบที่จะเล่นเกมดังนั้นการซื้อเกมที่เขาอยากได้ให้เป็นของขวัญก็เรียกว่าเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะนอกจากจะเป็นสิ่งที่หนุ่มๆเขาอยากได้แล้วเรายังสามารถใช้เวลาร่วมกันเล่นเกมกับเขาได้อีกด้วยเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เจ็ดจุด อัลบั้มภาพโพลารอยด์สำหรับคู่รักที่ชื่นชอบถ่ายรูปอัลบั้มภาพโพลารอยด์ก็เป็นอีกไอเดียดีๆที่เหมาะมากๆเพราะนอกจากจะเป็นของขวัญที่ให้กันในวันที่ดีแล้วอัลบั้มภาพนี้ก็ยังเป็นที่เก็บภาพสวยๆของทั้งคู่เก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ดูเรื่อยๆและยังสามารถเก็บความทรงจำให้อนาคตข้างหน้าได้อีกด้วยแปดจุดการ์ดวาเลนไทน์สำหรับคู่รักที่เรียบง่ายมีความเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่ดูหวือหวาเป็นพิเศษแค่การ์ดสักใบที่เขียนบอกความในใจเขียนบอกรักกันแค่นี้ผู้ที่ได้รับก็มีความสุขไม่แพ้กับการได้ของขวัญเหมือนกันนะเก้าจุดมื้อดินเนอร์เก๋ๆทุกความสัมพันธ์แน่นอนว่าจุดมุ่งหมายคือการมีช่วงเวลาดีๆอยู่ด้วยกันดังนั้นการทำช่วงเวลาดีๆชวนกันออกไปกินอาหารมื้อดีๆสักมื้อในวันสำคัญเรียกว่าเป็นการสร้างความทรงจำดีๆให้กับคนรักของเราได้เช่นกัน สิบจุดแหวนแต่งงานไม่มีช่วงเวลาไหนจะพิเศษและเหมาะสำหรับกับการขอความรักได้ดีไปกว่าวันวาเลนไทน์อีกแล้วสำหรับใครที่มีแผนที่จะขอแฟนแต่งงานบอกเลยว่าวันนี้แหละคือวันที่ดีลองจัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆหรือพาแฟนไปเที่ยวหรือดินเนอร์ส่วนตัวสักที่แล้วของทำเซอร์ไพรส์ของแต่งงานวันนี้ดูสิแถมวันวาเลนไทน์ยังเป็นวันพิเศษสำหรับวันของการครบรอบสำหรับปีถัดๆไปด้วยนะขอขอบคุณภาพโคลอนอีท็อกวอตทู